สิ่งหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบเกี่ยวกับประเทศไทยก็คืออาหารที่อร่อย นั่นเอง One thing that just about everybody loves about Thailand is the delicious food. สำหรับอาหารจานโปรดของอดัมก็คือ น้ำตกหมูกับข้าวเหนียว My favorite dish is waterfall pork with sticky rice. แหมพูดแล้วมันแซบอีหลีอีหลอกก็ดอกกระเดีย It's so scrumptious. เรียกได้ว่าจานเดียวไม่เคยพอ I can't get enough of it. โดยส่วนตัวแล้วอดัมชอบกินอาหารที่เผ็ดระดับกลางๆ Personally, I like to eat food that has a medium spice level. ถ้ามันเผ็ดมากไปมันจะทำให้อดัมเหงื่อแตกแล้วก็น้ำมูกไหล If it's too spicy, then I start to sweat and my nose starts to run. ยิ่งร้ายไปกว่านั้น ถ้าเผลอกินเผ็ดมากเข้า ก็เหมือนไฟออกก้นเลยทีเดียว On top of that, if it's really spicy, then it feels like fire on its way out. ยังไงก็ตามเว็บไซต์ bangkok.com ได้จัด 10 อันดับของอาหารไทยยอดนิยม Anyway, on bangkok.com, they have ranked the 10 most popular Thai dishes. เอาเป็นว่าเราเริ่มจากอันดับที่ 10 ซึ่งได้แก่ไก่ผัดเม็ดมะม่วง หรือ Chicken with cashew nuts. อันดับที่ 9 ผัดผักบุ้งไฟแดงหรือ Fried Morning Glory. อันดับที่ 8 ยำเนื้อหรือ Spicy Beef Salad. ต่อไปอันดับที่ 7 ได้แก่แกงเขียวหวานไก่ หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Green Chicken Curry ไก่เขียว อันดับที่ 6 ได้แก่ข้าวผัดหรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า fried rice อย่าออกเสียงว่า lice นะ เพราะว่า lice ก็คือเหานะครับ และแน่นอนคุณไม่อยากจะกินผัดเหา มาถึงครึ่งทางแล้วนะครับ ก็คืออันดับที่ 5 นะครับ ได้แก่ผัดไทยนะครับ หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า Thai style fried noodles แต่ส่วนใหญ่แล้วคิดว่าจะใช้ทับศัพท์ว่า Pad Thai แล้วอันดับที่ 4 ได้แก่แกงเผ็ด หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า red curry อันดับที่ 3 ได้แก่ต้มข่าไก่ หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า chicken in coconut soup แต่รำว่านะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะใช้ทับศัพท์ว่า tom kha kai อันดับที่ 2 น่าจะเป็นเมนูโปรดของหลายคนนะครับ ก็คือส้มตำนั่นเองนะครับ หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า spicy green papaya salad แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดสั้นๆว่า papaya salad ก็คือสลัดมะละกอนั่นเอง มาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะครับ ก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองนะครับ หรือพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า spicy shrimp soup แต่ฝรั่งไม่ค่อยรู้จัก spicy shrimp soup เท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่จะรู้จักแต่คำว่า tom yum kung นั่นเอง จาก 10 อันดับก็เห็นได้ชัดนะครับว่าอาหารไทยเนี่ยมีมากมายหลากหลาย Adam ไม่มีวันเบื่อแน่นอน Thai food has such a wide variety. I'll never get bored of it. เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้า Ask Adam.